ต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะเพจเรา channel เรานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็พอดีผม ได้ ข้อมูลนี้มานะครับจากโซเชียลมีเดียนะก็คือ คุณโจลูกอิสานนะครับ เงินปันผลนะครับ คุณโจลูกอิสานนี่เราก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะ นะครับ น่าจะรู้จักกันดีนะ ก็เป็น เซียนหุ้นนะครับ ซึ่งก็ผมก็เชื่อว่า เขาเป็นพี่ผมนะ พี่โจเนี่ยน่าจะมีพอร์ต เฉียดเฉียดพันนะ น่าจะเฉียดเฉียดนะ ซึ่งก็ผมก็เคยโพสต์เคยอะไรไปก็มีคนแบบเหมือนกับบอกว่าพอร์ตพี่โจยังไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ย แต่ว่าผม คิดว่าน่าของแกน่าจะเฉียดพัน เพราะว่าดูจากเงินปันผลก็ได้เนาะ ซึ่งแกจะซื้อหุ้นแบบไม่ได้ติด ชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็เงินปันผลรวมๆกันนะครับ ของพี่โจเขาเอามาโชว์นะ17 ล้านนะ ปีหนึ่งนะ ปีหนึ่ง17 ล้านนะ ก็ เรียกว่าโอเคเลยอะเนาะแต่ว่าพี่โจแกก็น่าจะลงทุนตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งนะครับ ซึ่งผมมาลงทุนในช่วงปี 2010 นะ ก็ผ่านมาตอนนี้ก็ประมาณสัก ปี 2023 เนาะก็ประมาณ10 กว่าปีนะครับ ซึ่งผมเองก็มีเงินปันผลเรียกว่า หล่อเลี้ยงได้อะก็ตก ผมก็บอกตัวเลขได้ว่าตกปีละ2ล้านนะ ประมาณปีละ2ล้านนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังทำนู่นทำนี่ด้วยความสนุกนะครับ คืออยากจะทำอ่ะเนาะ แล้วก็บางทีเราทำเราก็อยากจะได้รับผลตอบแทนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าสนุกสนุกได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเนาะ ก็คืออยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ตกเขาบอกได้ตกเวลา 48,000 บาทต่อวันนะ ต่อวันนะไม่ใช่ต่อเดือนนะ ของผมถ้า ปีละ2ล้านตัวของผมเองนะ ปันผลของผมเองเนี่ย ก็ตกปีเดือนละ <laughs> ต้องต่อเดือนนะ เดือนละประมาณเกือบ200,000นะครับ เดือนละเกือบ200,000ก็ซึ่งถามว่าผมอยู่ได้ไหมผมก็อยู่ได้สบายเลยแหละครับ แต่ว่าผมก็พยายาม challenge ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ มีพอร์ตแบบ ให้มันใหญ่โตขึ้นนะครับ อาจจะ9หลัก10หลักอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะให้เป็นไปถึงตรงนั้นนะ ซึ่งก็ผมก็ทำอยู่ทุกวันเนี่ยแหละเนาะก็ การมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ การที่ว่าผม อาจจะเปิดสอนบ้างนะ อันนี้พี่โจเขาบอกเขาบรรยายฟรีเท่านั้นนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่โจเขานะ แต่ว่าสำหรับผมก็คือผมก็อยากได้ค่าตอบแทนนะพอจะมีบรรยายบ้างอะไรบ้างนะ ก็ผมก็เพื่อที่จะหมายความว่าอยู่ on track ตลอดนะครับ ก็จริงๆก็อยากจะบอกว่าคนที่ อาจจะแบบมีบรรยายหรืออะไรบ้างที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจก็มีเนาะ อย่างที่ผมทราบรู้จักก็สต็อกวิตามินนะครับ แล้วก็มีคุณเอกทำลงอะไรเงี้ยนะครับ ที่พอจะรู้จักกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเขาก็มีอย่างนี้แหละเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติแม้แต่คุณฮงสถาพรเองเขาก็เคย เคยแบบเปิดคอร์สอะไรมาก่อนเนาะตอนที่เขายังไม่ค่อยมีนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ถือว่าอยู่ได้สบายนะครับพี่โจแกก็ปันผลปีละ17ล้านนะอยู่ได้ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยเนาะ ถ้าเป็นดร.นิเวศนี่ปีละเป็น100 ล้านนะ ซึ่งก็ถามว่าพี่โจแกเป็นคนที่ ก็มาจากไม่มีอะไรอะนะมาจากไม่มีอะไรจริงๆนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ผมว่าน่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับน่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ก็ให้เป็นแรงบันดาลใจกันแล้วกันเนาะว่า สักวันหนึ่งนะถ้าเราเริ่มต้นนับหนึ่งนะก็จะต้องมีวันของเราบ้างนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับเอามาแชร์หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือว่าอยากติดตาม ช่อง Channel แบบ Exclusive นะก็มาจอยกันได้นะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีในการลงทุน นะครับ ไม่ต้องรีบจนสะดุดนะครับแต่ว่าอย่าเอื่อยเฉื่อยจนไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเกษียณแล้วอย่ามีหนี้นะครับเกษียณแล้วอย่ามีหนี้ นะครับผมจะปิดท้ายด้วย คำนี้ทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ